อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีเด็กๆชั้นป .หก ที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ โดยมีคุณครูผู้สอนคุณครู Suwaiyah saro นะคะ และในวันนี้คุณครูจะพาพวกเราเข้าสู่บทเรียนในหัวข้อเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยจะเป็นคาบที่สองแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้และต่อจากเมื่อวานเดี๋ยววันนี้เรามาเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ โดยมีจุดประสงค์ของการเรียนรู้ก็คือหลังจากที่เรียนแล้วนักเรียนสามารถหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้ ค่ะและในส่วนของวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะซึ่งคุณครูจะมีกิจกรรมให้เราหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอ่าโดยมีอุปกรณ์ดังนี้ก็คือหนึ่งกระดาษรูปสามเหลี่ยมชนิดต่างๆเลยอ่ารูปสามเหลี่ยมแล้วแต่นะคะจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าด้านไม่เท่าหรือว่าหน้าจั่วก็ได้นะคะ ส่วน อันที่สองก็คือแผ่นตารางอ่าแผ่นตารางนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นตารางเท่าไหร่ก็ได้นะคะ และในส่วนของกิจกรรมนั้นในขั้นตอนที่หนึ่งให้นำรูปสามเหลี่ยมวางบนแผ่นตาราง แล้วลากเส้นตามขอบของรูปสามเหลี่ยมจากนั้นหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมโดยใช้วิธีนับตารางนะคะนั่นเองนะคะ และต่อไปในขั้นตอนที่สองนะคะนำรูปสามเหลี่ยมที่ได้มาในข้อหนึ่งขั้นตอนที่หนึ่งเมื่อกี้นะคะมากำหนดด้านใดด้านหนึ่งให้เป็นฐานนะคะแล้วพับนะคะจากนั้นลากเส้นตามรอยพับอ่าแล้วตัดกระดาษนะคะตามรอยพับ และนำทั้งหมดมาวางลงบนแผ่นตารางนะคะอ่าจากนั้นหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมโดยนับตารางอีกครั้งดังรูป อ่าก็จะได้เป็นลักษณะของรูปอะไรคะรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะอาจากรูปสามเหลี่ยมที่เราได้ตัดเมื่อกี้แล้วนำมาวางบนแผ่นตารางจะเห็นว่าลักษณะของรูปสามเหลี่ยมนั้นเปลี่ยนไปนะคะคือจะกลายเป็นรูปพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง และในขั้นตอนต่อไปนะคะก็คือขั้นตอนที่สามให้เราร่วมกันตอบคำถามต่อไปนี้จากกิจกรรมที่ได้ทำเมื่อกี้ในขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สอง พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเท่ากันหรือไม่ ต่อไปนะคะการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมกับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างไรเดี๋ยวเรามาตอบคำถามพร้อมๆกันกับคุณครูนะคะ และจากกิจกรรมที่ได้ทำไปเมื่อกี้นะคะจากกิจกรรมการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมจะเห็นว่าเป็นอย่างไรคะอาจจะเห็นว่าพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั้น เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากที่มีฐานเดียวกันและความกว้างเป็นครึ่งหนึ่งของความสูงของรูปสามเหลี่ยมนี้เองนะคะะซึ่งจากข้อสรุปนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นอย่างไรโดยพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะก็คือด้านความกว้างและความยาวของฐานนั่นเองก็คือจะเป็นพื้นที่นะคะโดยความกว้างคูณความยาวจะเป็นพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมและสำหรับรูปสามเหลี่ยมพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั้นซึ่งจากตอนแรกที่ได้พับกระดาษรูปสามเหลี่ยมและ ตัดนะคะแล้วก็มาวางลงบนแผ่นตารางนั้นสุดท้ายแล้วจากรูปสามเหลี่ยมก็จะมีพื้นที่เท่ากับรูปสี่เหลี่ยมนี่เองนะคะโดยความสูง และความยาวของฐานนั้นจะเป็นพื้นที่ของรูป สี่เหลี่ยมอ่ะสรุปแล้วก็คือพื้นที่รูปสามเหลี่ยมและสี่เหลี่ยมนั้นก็คือมีพื้นที่ที่เท่ากันนั่นเองซึ่งจากรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้สามารถสรุปได้ว่าความกว้างคูณความยาวและสำหรับพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมก็คือความยาวของ ฐานคูณด้วยครึ่งหนึ่งของความสูงอาจจะเห็นได้ว่านะคะจากรูปความสูงตรงนี้ก็คือจะเป็นแค่ครึ่งหนึ่งแค่นั้นเองนะคะหรือเราเขียนให้อยู่ในรูปของตัวเลขก็คือเศษหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นสรุปแล้ว พื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม หรือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความยาวของฐานแล้วก็คูณความสูงนั่นเองนะคะสำหรับการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม และจากรูปนักเรียนสังเกตนะคะ ความสูงของรูปสามเหลี่ยมนั้นก็คือจะเป็นความยาวของส่วนของเส้นตรง ที่ลากจากจุดยอดมาตั้งฉากกับฐานอ่ะซึ่งจะเป็นตรงไหนก็คือจะเป็นส่วนนี้นี่เองนะคะ ก็คือจะเป็น ส่วนของเส้นตรงที่ลากจากจุดยอดมุมตรงนี้อ่ะตรงนี้นะคะ จุดยอดมุมลากมาตั้งฉากกับฐานนั่นเอง ซึ่งความยาวของฐานก็คือด้านล่างอ่ะตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นความ ความสูงนั่นเองนะคะ ค่ะและต่อไปเรามาหาพื้นที่ของธง รูปสามเหลี่ยมกันนะคะอ่าโดยพื้นที่ของธงกำหนดมาให้เป็นอะไรคะ ความสูงและความยาวของฐานนั่นเองอ่าโดยความสูงกำหนดมาให้ยาวเท่ากับ สามสิบ เซนติเมตร และฐานยาวเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรด้วยกันนะคะ และในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั้น สามารถหาได้จากสูตรก็คือ สูตรพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณด้วยความยาวของฐาน แล้วก็คูณด้วยความสูงนั่นเองนะคะอ่านักเรียนจำสูตรนี้ไว้เลยนะคะ การที่เราจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนั้นสามารถหาได้จาก สูตรเท่ากับอ่าตรงนี้นะคะครูเขียนเท่ากับใหม่นะคะ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ ความยาวอ่าจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ ความยาวของ ฐานแล้วก็คูณด้วยความ สูงนั่นเองนะคะอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นการหาพื้น อ่าพื้นที่ ของรูปสามเหลี่ยมนะคะอ่ะจำให้ขึ้นใจไว้เลยนะคะ สูตรนี้เป็นการหาพื้นที่ ของรูปสาม เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ดังนั้นจากสูตร เราสามารถแทนตัวเลขที่กำหนดความยาวของฐานและความสูงมาให้โดยความยาวของฐานเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด และความสูงคือ สามสิบ อ่ะดังนั้นหาคำตอบก็จะได้เป็นยังไงคะ ในการหาคำตอบอ่ะนักเรียนดูนะคะ มีส่วนสองข้างล่างก็คือหมายความว่าหารด้วยสองนั่นเอง ดังนั้นในการหาคำตอบสามารถ หารสองตัวนี้อ่ะหรือว่าตัดสองใช้วิธีการตัดได้เลย ก็คือเราสามารถที่จะตัดสองกับตัวไหนบ้างที่ลงตัวนะคะอ่ะซึ่งพบว่าครูจะใช้แม่สองในการตัดสอง หนึ่ง สอง สองตัดกับ ยี่สิบเอ็ด ไม่ลงตัวนะคะ ก็คือสองคูณอะไรแล้วไม่มีนะคะ เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้นตัดกับ สามสิบ เพราะว่าสองคูณกับ สิบห้า เท่ากับ สามสิบ อ่ะและเอาตัวที่เหลือมาคูณกัน เพราะส่วนข้างล่างเป็นหนึ่งแล้ว ดังนั้นตัวที่เหลือมาคูณกันก็คือ ยี่สิบเอ็ด คูณกับ สิบห้า ซึ่ง ยี่สิบเอ็ด คูณกับ สิบห้า คูณกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่มาดูกันนะคะว่าเท่ากับ สามร้อยสิบห้า ที่คุณครูเฉลยหรือไม่โดยเอาอะไรคูณกันก่อนคะ ห้า ใช่ไหมคะ ห้า หนึ่ง ห้า ต่อไป ห้า คูณกับ สอง ได้ สิบอ่าและต่อไปเรามาคูณเลขอะไรคะ เลข หนึ่ง ที่อยู่ในหลัก สิบ ดังนั้นเราต้องเติม ศูนย์ ก่อนใช่ไหมคะอ่าเติม ศูนย์ คุณครูเรียกว่า ศูนย์ อย่าลืมฉันนะคะอ่าดังนั้นต่อไปทำการคูณ หนึ่ง กับ หนึ่ง ตรงนี้ก็คือ หนึ่ง คูณ หนึ่ง ได้ หนึ่ง และต่อไป หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง คูณกับ สอง นะคะอ่าดังนั้นอ่าหนึ่ง คูณกับ สอง ก็ได้ สอง อ่าหนึ่ง คูณกับ สอง ได้ สอง นะคะอ่าทีนี้ทำยังไงต่อให้เรานำสองบรรทัดนี้มาบวกกันก็จะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่คะ ห้าบวกศูนย์เป็น ห้า ศูนย์บวกหนึ่งเป็น หนึ่ง สอง หนึ่งบวกสองเป็น สาม นะคะอ่าดังนั้นคำตอบของเราก็คือ สามร้อยสิบ สิบห้า นั่นเองนะคะสำหรับคำตอบในการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมอ่าของธงสีน้ำเงินอันนี้นะคะ และเพื่อให้เข้าใจเนื้อหาการเรียนในวันนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ คุณครูจะยกตัวอย่างเพิ่มเติมโดยให้นักเรียนหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซี บี เอ นะคะ ก็คือจะเป็นส่วนที่ระบายสีเป็นสีเหลืองนี่เองนะคะ ซึ่งจากรูปอ่า เราสามารถจะหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมได้จากสูตรไหนคะอ่าจำไว้เลยนะคะ สูตรนี้ก็คือพื้นที่รูปสี่รูปสามเหลี่ยมหาได้จากเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงและก็คูณด้วยความยาวของฐานนั่นเองอ่านักเรียนจำสูตรนี้ไว้เลยนะคะให้ขึ้นใจ และจากรูปอ่าเราต้องหาอะไรคะ ต้องหาความสูงและความยาวของฐานมาให้ได้ว่าจากรูปนั้นความสูงคือเท่าไหร่และฐานยาวเท่าไหร่นะคะ ซึ่งจากรูป ฐานก็คือจะเป็นด้านส่วนของเส้นตรง เอ ซี นั่นเองก็คือยาวเท่ากับ ยี่สิบสี่ เซนติเมตรอ่ะทำไมถึงฐานต้องเป็นด้านนี้อ่ะเพราะจากรูป เรามองเห็นเส้นประที่ลากจากจุดมุม B ไหมคะตรงนี้ อ่ะก็คือส่วนเส้นประตรงนี้ลากจากมุมยอดที่ B มาตั้งฉาก มาตั้งฉากตรงนี้เกิดเป็นมุมฉากเกิดขึ้น ดังนั้นการที่ เส้นประลากมาจากจุดยอดมุมนะคะอ่ะก็คือมาตั้งฉากตรงนี้ก็คือจะเป็นฐานนั่นเอง ซึ่งก่อนหน้านี้เราได้เรียนมาแล้วใช่ไหมคะในการหาความสูงของรูปสามเหลี่ยม รูปสามเหลี่ยมสามารถที่จะกำหนดด้านไหนเป็นฐานก็ได้ และความสูงของรูปนั้นก็คือลากจากจุดยอดมุมก็คือจุดยอดมุมก็คือจะเป็นมุมที่อยู่ตรงข้ามกับฐานมาตั้งฉากกับฐานนั่นเอง ดังนั้น ฐานก็จะเป็นด้าน ซี เอ และความสูงของรูปก็จะเท่ากับยาวเท่ากับแปดเซนติเมตรนั่นเองนะคะสำหรับรูปสามเหลี่ยมนี้ ดังนั้นความสูง รู้มาแล้วคือแปดเซนและฐานก็รู้แล้วเท่ากับยี่สิบสี่เซนดังนั้นเอาตัวเลขมาแทนค่าในสูตรได้เลย โดยดังนั้นพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยม ซี บี เอ นะคะจะเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยความสูงคือแปดและความยาวของฐานคือยี่สิบสี่อ่ะทีนี้หาคำตอบได้อย่างไรกันคะ อ่ะซึ่งส่วนสองข้างล่างก็คือส่วนสองในที่นี้ก็คือหารด้วยสองนั่นเอง ดังนั้นวิธีการหาคำตอบง่ายๆเลยเราสามารถตัดสองตัวนี้ ก็คือสอง หนึ่ง สอง เพราะว่าสองสามารถที่จะตัดกับแปดก็ได้ เพราะเวลาเราทดสอบก็คือเอาแปดไปหารสองพบว่าลงตัวหรือว่าตัดกับยี่สิบสี่ก็ได้ ก็คือยี่สิบสี่หารสองก็ลงตัว ดังนั้นสองข้างล่าง ส่วนสองข้างล่างสามารถที่จะตัดกับแปดก็ได้ หรือว่ายี่สิบสี่ก็ได้ ดังนั้นครูจะเลือกตัดกับแปดนะคะอ่ะสองคูณกับอะไรได้แปดก็คือคูณกับสี่ดังนั้นเราเอาตัวที่เหลือมาคูณกันก็คือ ยี่สิบสี่คูณกับ ยี่สิบสี่มาคูณกับสี่นะคะอ่าเพราะส่วนข้างล่างเหลือเป็นหนึ่งแล้ว ดังนั้นจัดการตัวที่เหลือมาคูณกันสี่คูณยี่สิบสี่อ่าไหนลองคูณซิ เอายี่สิบสี่ขึ้นก่อนยี่สิบสี่คูณสี่พบว่าสี่คูณสี่เท่ากับสิบหกทด ด้วยหนึ่ง สี่คูณสองได้แปดบวกกับทดหนึ่งเป็นเก้าอ่าดังนั้นคำตอบของเรา เท่ากับเก้าสิบหกอ่าและหน่วยของพื้นที่จะมีหน่วยเป็นตารางหน่วย ดังนั้นความยาวเป็นเซนติเมตรก็จะเป็นตารางเซนติเมตรนะคะสำหรับตัวอย่างข้อนี้อ่าดังนั้นตอบตอบเท่ากับเก้าสิบหกตารางเซนติเมตร ค่ะและเป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับเนื้อหาการเรียนในวันนี้อ่าไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะอ่าก็คือจะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมนะคะอ่าคุณครูจะขอสรุปอีกครั้งนะคะการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมสามารถที่จะหาได้จากสูตรก็คือเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณความสูงและคูณความยาวของฐานนั่นเองนะคะอ่าดังนั้นนักเรียนอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนกันบ่อยๆนะคะเพื่อที่จะได้เข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ คุณครูก็จะขอจบคลิปการสอนไว้เพียงเท่านี้และมาเจอกันใหม่ต่อในคาบหน้านะคะอาวัสสลามค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาบะเราะกาตุฮ์